นะครับมื้อนี้สินำพาพี่น้องนะครับ มาเบิง ต้มไก่พี่น้องต้มไก่บ้าน แต่ว่าตอนสับตอนคั่วตอนล้างตอนเฮ็ดบ่ได้ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับมือมันเปื้อนมันคาว นะครับ มาเบิ่งตอนนะครับ ตามพริกตามหยังครับพี่น้องเบิ่งเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว มีดผ้าเล็กลาเข่าของโอ้ย พอเบิ่งบ่จืดต้มนะครับพี่น้องนี่นี่ครับใส่หม้อกระทะแล้วล่ะ ต้มแต่เคียงในเนื้อน้อยนึงนะครับตับไตใส่ปุ้ง คนอยู่หลังก็ต้องกินหัวมันละให้พ่อครัวน่ะกินครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้ก็ได้ข้าวบ่อหนึ่งข้าวบ่อหนึ่งครับพี่น้อง ไปซื้อเอาสิบบาทนะครับอาศัย เอ่ออาศัยพวกกับข้าว หลายนะครับข้าวน้อยๆอ่ามื้อนี้ก็ได้ครับพี่น้องอันนี้ครัวเลยครับเรื่องเป็นร้านอาหารแต่ก่อนเป็นร้านอาหารครับพี่น้อง ก็ยุตินะครับยุติไว้แล้วล่ะ ว่าพอมีกำลังสู่ คนกันหน่อย <laughs> อ่ะนะครับน้ำปูน้ำปลาก็ใส่อย่างดีอยู่ครับพี่น้อง ของอยู่ของกินบ้านเฮาก็ได้นะครับ ของดีมีคุณภาพปลาแดกก็บ่ได้ซื้อปลาแดกบุกดอกเอิ้น บ่ได้นั่นครับพี่น้องซื้อปลาแดกขวด ของเพิ่น เพิ่นเฮ็ดมานะครับ ของทุกอย่างก็เป็นของรัฐบาลนี่แหละครับพี่น้องไปรูดมานะครับมีเกลือมีปลาเดียวปลาแดกอันนี้ปลาแดกบ้านเฮาครับเนี่ยพี่น้อง เออของอยู่ของกินของใช้ ถ้วยชามน้ำมาก่อนครับพี่น้องโอ้ยขันบ่ล้างจังซี่ก็บ่ได้ครับ โอ้เอาผ้าปกซะก่อน นั่นต้นทุเรียนน้อยครับพี่น้อง สี่เลียนก็สิมากก็โอ้เสียดายแต่บัดนี้ที่จะเอาออก อ่ะขออนุญาตบกซะก่อนครับพี่น้อง เว้าลาวชัยภูมิเพียงหลัง ยามใดมีแต่เว้าลาวทั้งขอนแก่นพ่อปั่นหมอลำมาโลดเว้ย เอ้าเว้าลาวชัยภูมินี่ล่ะ นี่ครับพี่น้องกำลังเดือดครับพี่น้องเบิ่งรถพุ่นล่ะ ไก่บ้านครับพี่น้องไก่บ้านสร้างมาสดๆนะครับเขาเฮ็ดตีสี่เครื่องตีห้านี่แหละเขามาส่ง ตอนหกโมงเช้านี่นะครับพี่น้อง ผลเปิดน้ำไม่จนล้นจนเหลืออีพอเอ้ยผลน้ำน้อง เออลืมข้าวข้าวได้สับไก่ พูดล่ะบ่ทันได้เมียนได้อย่างของกระดาษอยู่ใต้นี่ก็ได้ โอ้ยจากของมันหลายโพดครับพี่น้องขายออกไปเดือนละเที่ยสองเที่ยซื้อมาตะพื้ตะพื้ของกระได โอ้ยสนอกถ้าขายไปอยู่นี่บ่เป็นน้อยๆเด้อครับพี่น้อง บ่แม่นของเงิน ถิ่มๆเสียๆเด้อครับพี่น้องเนี่ยเนี่ยในลักษณะเนี่ยนะครับแต่ให้ก็เอาไปขายหมดของดีๆเด้มันมันหลายเกินพวกพี่น้อง เนี่ยจังเสีย ทราบน้ำมาก่อนนี่หยังก็แล้วแต่ครับจังเสีย กระตงกระติกนี่เป็นบักสิบกว่าครับ ทั้งแจกทั้งแถมพัดลมนี่ยี่สิบกว่าปุ่น นี่จังเสียจักเสียว่าเสียเอาไปขายอย่างเดียว นะครับ พวง power เพราะยังก็ไปขายหมดเนี่ยยังกระตู้เคียงซักผ้าที่เอาไปขายอีกอยู่ตัวเนี่ย ที่คาดจะไปสอบมันไม่หรอกพี่น้องมันตั้งบ่เตียง มันซักไผ่ซักไปแล้วมันไปข้างอยู่ นี่เกิดจากอิเล็กทรอนิกส์นั่นละ ยากมันเป็นอย่างแน่บ่พุ่นหลอดฟืนหลอดไฟ ของไส้ของสอยโอ้ย เต็มบ้านเต็มเฮียนจากปูจากอันนี้ปลาเข็งครับพี่น้อง ขังไว้พุ่น ปลาเข็ง เปิดซ้ำน้ำมาก่อนไว้ ใหญ่อยู่ทั่วครับพี่น้องถ้าขายออกไปนี่ สองสามอาทิตย์เที่ยนึงก็ยังเต็มอยู่คือเก่าเฮ็ดจังไดบ่เนี่ย จำเป็นก็ที่ได้ขายทั้งที่ทั้งบ้านสักกะร้อนๆซะละบ่น อ้าวย้ายกันไปทั่วทีทั่วแดน เยอะพาพี่พาน้อง นะครับมาเบิ่งต้มไก่บ้านตอนเฮ็ดตอนครัวหลกคนตอนตอนขาบ่อย เดี๋ยวนี้ไปว่านทารุณกรรมสัตว์ โอ้เดือดหอมห้วยครับพี่น้องใส่น้ำปลาเดียกน้อยนึงนะครับคุณ โอ้ยนี่มีเคียงในเนื้อน้อยนึงนะพี่น้องเนี่ย นะครับใส่เลือดใส่ตับใส่ไตใส่หมาไข่หลัง กำลังเดือดเดี๋ยวที่ไปหาเก็บหอมเก็บหยัง เดี๋ยวจะ ชมสวนทั้งหนาครับพี่น้อง อันนี้ของครัวเด้อพี่น้องข่าตะ ตะไคร้ อันนี้ต้นทุเรียนเขาจะเอาออกครับ อันพวกหมูนี่ครับพวกนี้ เบี้ยมะกงมะเขียตอนนี้เบี้ยมะกอออกไปหมดแล้ว ครับนี่ก็เห็ดกินได้สุดแล้วครับพี่น้อง ครับมีหอมผักอีตูมี โอ้ยบักสารพัดรสเบิ้งรสครับมันผักยังก็ได้นะ ว่าต้องบรรยายให้ภาพบรรยายผักอีตูไทยก็มี เออ ภาษาภาคกลางก็ว่ากะเพราไปกะเพราครับผม อันนี้ยอดผักยางงามครับพี่น้องผักเสียนเอาไว้แต่เฮ็ดแนวครับพี่น้อง เอาไว้จะไปเพาะพันธุ์บ่จินเอาไว้หมักเขียเปาะนะครับเอามาจากสระแก้ว นะครับเพราะว่าที่เป็นผักนอกครับพี่น้อง เออใบบัวบกนะครับ ผู้ใดช้ำไหนก็มากินรวดครับพี่น้อง อันนี้มีใบเขียวเลี้ยผักหอมเปียนะครับพี่น้อง ใบหูเสียโอ้ กินกับลาบ สาระเนี่ย อันนี้ก็ มะเขือเปาะครับพี่น้อง ผักอีตูไทย ปลูกกันหวานปลูกอย่างบัวบัวอย่างของเราโอ้ย ผมมีราคาซ้ำมาทิมหมดแล้ว ปลูกของโยของกินครับพี่น้องมะกงมะเกียมะเกียเปาะ เอออันนี้บักขี้เดือใหญ่นะอีพ่อเนี่ยหน้าด้านหน้าด้านมันรถพูด เนี่ยไอเนี่ย ไปใส่ก็ไปน้ำต่อไปโอ้ย พูดนะอันนี้ทุเรียนครับพี่น้องใหญ่แล้วครับเอามาต้นน้อยๆใหญ่แล้ว แต่เสียดายวันเวลานี่ก็เขาเทียทีเรียนมันก็จะออก ขันก้นออกครับพี่น้องมันที่ตายบ่สันนี่ ครับกำลังออกดอกออกยอดด้วยครับยอดนะ นะครับทุเรียนหมอนทองผู้ละอย่างดีผู้ละครับพี่น้อง ผักไส้ผักขี้นก เนี่ย ไม่ได้เก็บกินของครัวบ้านครับพี่น้องโอ้ยปลูกหน้าบ้าน ซื้อดอกว้านะครับเนี่ย ผักอีตูไทยพุ่นตะไคร้ ปาดใบหาที่บักใบบักย่างง่ายครับพี่น้อง อันนี้ก็อีกหมองล่างถั่วอีกหมองนึงครับพี่น้อง อันนี้ก๊อกน้ำก็เลยพักมาล่างฟังกุ้น นะครับถนนหนทางขึ้นบ้านเขาอยู่พุ่นละ ขัดขายก็คือที่เสียดายตะบูนี่ เอ้ยเอาเบิ้งครับพี่น้อง เดือดคักแล้วบ่ มันลมแห้งมันเลยบดใครเดือดปานไหน มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดรับชมอยู่กระไร มาอยู่มากินน้ำกัน เดี๋ยวให้เบื้องหน้าเอาไปใส่ลำมังกลับกล้องป่ะนี่ อ่าต้องเบื้องหัวละผู้เว้าเนาะมันเขียวว่อง หัวกัดล้านเขียวกระว่องตากระเรียก อันผมก็หยิกพี่น้อง ดากก็รีบขี้โผก็ว่องมันคอยเป็นซังสไลบุนี่ <laughs> โอ้ยเนาะ คุณก็ร้านขายยาครับพี่น้องร้านข้าวสาร นะครับต่อเป็นกับพวกเอก ร้านตรอตรวจสภาพเอกชน ใกล้ๆนี่ก็ติดหอฟ้าหออย่างทกสนะครับเพราะว่าที่เป็นซีเจหรือว่าที่เป็นเซเว่นมีทุกอย่างร้านขายยา ร้านส่งทุกอย่างครับพวกพัสดุอย่างก็แล้วแต่ด่วนทันใจอยู่นี่ครบครันครับ เป็นแค่หมู่บ้านแต่ความเจริญมันเข้ามานะครับแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกประมาณสัก คาดว่าอีกจักสิบแปดถึงยี่สิบเดือนก็ได้เป็น ขึ้นเทศบาลแล้วครับพี่น้องสี่เรียนมาแล้วเนี่ยเนี่ยเดือนห้ามี เมษาเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยอีกบ่กี่มือเด้ อาจจะเป็นหลังสงกรานต์คันนี้ช่วงสงกรานต์รถมันติดหลายถนนสายนี้เป็นสายเอกครับเนี่ย คักก็กรุงเทพพี่น้องยามเทศกาลนะ เอานะครับ ว่ามานี่ก็ได้กินต้มน้ำบอครับ อยากให้ กดติดตามพ่อใหญ่ทองแดงนี่เด้อครับภาษาชาวบ้าน บ่คือบ้านบ่คือเมืองเพิ่นดอกนะครับพี่น้อง ผู้ใดมาแวะมาชมก็ให้ขอให้ถูกหวยร้อยเบอร์รางวัลที่สองเด้อครับ รางวัลที่หนึ่งก็ให้กับผมผู้เว้าน่ะเป็นผู้เอาซะก่อนนะครับพี่น้องจะค่อยเอานะครับเนาะ นะครับกดติดตามให้แน่ครับพี่น้องกดติดตามให้แน่ มีอย่างดีๆนะครับงวดหลังนี่ที่ไปเบิ้งงูจงอางครับพี่น้อง พาไปเบิ้งหางงูจงอางครับจักสิอยู่บ่อยู่มื้อนั้นไป แล่หนีบักตาตั้งบ่เอาโทรศัพท์ไปน้ำครับ หลังจากคลิปนี้คลิปหน้าก็สิลงงูจงอาง นะครับฝากกดติดตามแน่เด้อ สับ สับตะไคร้สับข่าให้น้ำแน่ครับพี่น้องนะครับขอเป็นกำลังแรงใจนะครับพอได้อยู่เคียงข้างกับพี่กับน้อง นะครับในโลกใบนี้ไปนำกันครับพี่น้องเนาะ สร้างความ นะครับกระตือรือร้นให้ผู้ทำรายการ ผู้ทำคลิปนะครับให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันครับที่มี กำลังแรงใจได้เฮ็ดได้ต่อสู้ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ